ผมยังมองไม่เห็นว่าจะเอาความชอบธรรมอะไรไปสู้ในสนามการเลือกตั้งใครจะกล้าใส่เสื้อพรรคเพื่อไทยหาเสียงในวันที่เก้าคุณทักษิณมาผลเป็นลบก็แน่นอนที่สุดทัพก็แตกไม่มาก็ทัพยังไงก็ต้องแตกเพียงแต่ว่านี่นะครับก็ดูว่าในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนั้นมันจะเหลืออยู่ถ้าคุณทักษิณไม่มาวันที่เก้าคนจะไหลถ้าคุณทักษิณมาแล้วผลเป็นลบนี่ก็กลายเป็นอีกข้อหนึ่งเหมือนกันก็ไม่ได้ต่างกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมไม่มีอะไรจะแนะนำหรอกแต่ผมบอกว่าต้องรู้จักคำว่าพอบ้าง ทีนี้พอมาถึงเรื่องคุณทักษิณเนี่ย แน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ คือเราเป็นคนที่อยู่ในแวดวงทางการเมือง
ค่ะ
มันมีข่าวชิ้นหนึ่ง นะครับคุณทักษิณนี่ไปวันที่สี่ทั้งที่รู้วันที่ห้าจะเป็นวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ถามว่าเนี่ยนะครับทำไมคุณทักษิณ จะต้องตัดสินใจไปทั้งถ้าคุณทักษิณยังอยู่เนี่ย
ค่ะ
ในวันนั้นก็อาจจะมีแผงฤทธิ์อะไรได้อยู่บ้างเนี่ยนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าเขาในซีกนี้เขามากบารมีที่สุด
อาๆ ค่ะ
แต่ว่าเนี่ยนะครับถามว่าทำไมจะต้องรีบไป มันก็มีข่าวลอยมาจากไหนก็ไม่รู้ว่า ศาลจะออกหมายบังคับห้ามไม่ให้ออกนอกประเทศจนกว่าจะคดีวินิจฉัยเสร็จในวันที่เก้า
อ๋อ
โดยจะมีคำสั่งออกในวันที่ห้า เป็นข่าวโคมลอยผมก็พยายามจะเช็คหาว่ามาได้ยังไงเพราะว่าเราไม่ได้ยิน นะครับเช็คกับคนที่เกี่ยวข้องก็ไม่ได้ยิน นะครับคนที่เกี่ยวข้องคุณชาญชัยเนี่ยเขาไปยื่นเอาวันที่ห้านะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ศาลนัดฟังคำสั่งเนี่ย ในวันที่แปดตอนบ่ายสามโมง
อืม
ในวันที่คุณทักษิณนัดที่จะกลับมา
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะครับ ถามว่าในพอข่าวชิ้นนี้เนี่ยนะครับออกมาเนี่ย คุณทักษิณต้องตัดสินใจข่าวนี้มันชุลมุนมาตั้งแต่คนในครอบครัวจะไป ด้วยนี่นะครับยกเว้นคุณอุ๊งอิ๊ง รวมกระทั่งตอนแรกข่าวว่าจะไปหัวหิน นะครับไปหัวหินตมมันจะเกี่ยวอะไรด้วยการท่าก็ไม่เกี่ยว
ค่ะ ค่ะ
ต่อมาก็บอกไปสิงคโปร์ไปพบแพทย์
โดน ตม. กักนานไปหน่อย
ทีนี้เนี่ยนะครับก็คือหมายความว่า
ค่ะ
พอข่าวนี้นะครับมันปล่อยไปเนี่ย
อา
ตมกับการท่านี่มาดัก
ค่ะ
ทั้งที่ตมนี่ครับเขาก็อ่านนะครับสื่อโซเชียลมีเดียก็รู้ว่าคุณทักษิณไม่ได้มีเงื่อนไขห้ามออกนอกประเทศ
อา
เพราะนี่ครับคดีหนึ่งหนึ่งสองนั้นได้ยกฟ้อง
จบแล้ว ค่ะ
แต่ถามว่าตมเนี่ยนะครับ ทำไมเขากล้า
อืม
ก่อนหน้านี้ก็รู้ว่าคุณทักษิณเนี่ยนะครับในซีกนี้เนี่ยแม้ว่าได้เป็นเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ความรู้สึกของคนเนี่ย
ค่ะ
ว่าเขาใหญ่สุด
ค่ะ
แต่วันนั้นตมกล้า นะครับ ทั้งที่รู้ว่านี่นะครับไม่มีเรื่องการห้ามออกนอกประเทศ
ค่ะ
แต่ว่าไปตรวจจนกระทั่งดึงเวลาสองชั่วโมงแน่นอนที่สุดคนที่หงุดหงิดที่สุด นะครับก็คือตัวคุณทักษิณเอง
คุณทักษิณค่ะ
การท่านี้นะครับแน่นอนที่สุดกระทรวงคมนาคมเขาดูแลเนี่ย
อา
แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้เลย
ซึ่งคุณสุริยะคุมอยู่
ก็คุณสุริยะยังเข้าอะไรเข้าไปไม่ได้ยังเข้าอะไรไม่ได้เลยวันนั้น
ค่ะ
นะครับนั่นคือสถานการณ์ย่อมที่จะเห็น ทีนี้เนี่ยนะครับ ถ้าไปต้องการจะพบแพทย์ นะครับอ้างว่าสนามบินของสิงคโปร์เนี่ย
ปิดก่อน
นะครับปิดสี่ทุ่มแม้ว่า Google จะบอกว่าปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเอาสมมติว่าปิดสี่ทุ่ม ก็จะบินไปทำไม
อืม
นะครับถ้าเจตนาจะพบแพทย์รุ่งเช้าก็ไปได้เพราะมีใครห้ามได้นี่
อ่าทำไมต้องเป็นวันที่สี่
ใครจะห้าม ทำไมทำไมต้องต้องรีบไปเพราะข่าวมันหนาหู
อ่า
นะครับและเจอปรากฏการณ์นั้น
ค่ะ
ทีนี้นี่นะครับ ถ้าไปสิงคโปร์เนี่ยนะครับ ระยะทางเนี่ย แน่นอนที่สุดก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโล
ค่ะ
นิดๆหน่อยๆเผื่อเนี่ย
อ่าสามชั่วโมง
นะครับ คือสองชั่วโมงแต่เวลามันเหลื่อม
เผื่อ ค่ะ
เหลื่อมไปหนึ่ง ทีนี้เนี่ยนะครับ การเติมน้ำมันเป็นเป็นมันเป็นเครื่องอธิบาย
ค่ะ
นะครับบรรดานักบินเขารู้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าไปสิงคโปร์จะต้องเติมน้ำมันเท่าไหร่
อ่า
ถ้าจะไปที่ดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
ต้องเติมเท่าไหร่
ต้องเติมน้ำมันเติมน้ำมันเท่าไหร่นะครับถ้าไปสิงคโปร์เขาจะไม่แบกน้ำมันเกินความจำเป็น
ค่ะ อ่า เพราะว่ามันเป็นกฎอยู่ละ
นะครับ
เผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินต้องปล่อยน้ำมัน
คือ คือหมายความว่าเนี่ยนะครับวงในแวดวงนักการการบินนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขารู้
ค่ะ
นะครับและรวมกระทั่งในช่วงบินวนนั้น หลายคนว่ากำลังคิดอะไรพวกนักบินเนี่ยบอกเลยว่า ก็เจรจานะครับที่จะเข้าน่านฟ้าไงเพื่อขออนุญาต
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับเมื่อไปถึงแน่นอนที่สุดนั้น มีใครกล้าเขียนว่าจะไม่มาวันที่เก้าไหม
อืม
ในประเทศไทยเนี่ยนะครับรุ่งเช้าจะโหวตเลือกนายกอ่ะ
ค่ะ
นั่นก็วุ่นแล้วนะ
ค่ะ
นะครับแทบจะสภาพมันแทบจะไม่มีแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องก็ต้องอธิบายเนี่ยนะครับตามความที่ปรากฏ
ตีสองกว่าถึงดูไบปุ๊บ โพสต์เลย
นะครับแล้วก็บอกว่านะครับจะกลับมาในวันจันทร์ที่แปด
อ่า
วันจันทร์ที่แปดก็คือวันมะรืนนี้แล้วเห็นไหม
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับถามว่าการกล่าวอ้างเนี่ยครับในโพสต์สุดท้ายก็ก็พูดในลักษณะที่ว่า นะครับต้องการเจอหมอกระดูกหมอเรื่องปอด
ค่ะ
นะครับรวมกระทั่งพบเพื่อนก็ตาม เป็นเหตุผลที่มันเป็นปลายเปิด
ค่ะ
นะครับเพราะว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยครับเป็นการอธิบายที่ง่ายที่สุด นะครับเช่นอาการยังไม่ดี นะครับจะไปในวันหลัง ทีนี้ถามว่า แล้วเนี่ยครับปกติหลักการของศาลเนี่ยนะครับในฐานะที่ผมเคย ขึ้นศาลต้องคดีมามากมายเนี่ย
ค่ะ
มันอยู่มันอยู่ยังไง
อืม
คือคดีในวันที่เก้ากันยานี้เนี่ย
เก้า
ไม่ใช่คำตัดสิน ไม่ใช่คำพิพากษา แต่นี่นะครับเป็นคำสั่ง ว่าจากคำพิพากษาเดิมนั้นเนี่ย ได้ไปรับโทษจริงหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นการ กล่าวอ้างนะครับไม่ว่ากฎหมายราชทัณฑ์ปวิอาญาอะไรก็ตาม ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเป็นคำสั่งเนี่ย ซึ่งไม่ใช่เป็นคำพิพากษาเนี่ย นะครับ ศาลเนี่ยนะครับสามารถอ่านได้ทันทีในวันที่เก้า
อ๋อไม่ต้องรอคุณทักษิณจะมาไม่มาไม่เกี่ยว
คือคำคำพิพากษาจบไปแล้ว
อ่า
นะครับที่ลงโทษเนี่ยนะครับไอ้
หนึ่ง
ไอ้ไอ้ของเดิมเนี่ยนะครับสองปีคดีที่รัชดาขาดอายุความเหลือสิบนับพร้อมหนึ่งเหลือแปด
ค่ะ
ได้รับบรมราชโองการลดโทษ
เหลือหนึ่ง
เหลือหนึ่งปี
ค่ะ
คือหมายความว่าคำพิพากษาจบไปแล้ว
อ่า
นะครับเหลือคำสั่งว่ารับโทษจริงหรือไม่
อ่า
และถ้าศาลเห็นว่ายังไม่รับโทษจริง นะครับและถ้าคุณทักษิณไปเกี่ยวข้องด้วย
ค่ะ
นะครับเหตุผลง่ายๆแบบที่ทางอังเคิลเขาเขาโพสต์
ค่ะ
ที่เขาอธิบายว่า
คุณเซน ค่ะ
ตอนคุยก็ดีกันอยู่พอตอนจะถ่ายรูปก็ เอา
เอาปลอกคอมาใส่เอาเฟือกเฟือกอ่อนขออภัยเฟือกอ่อน
เอาเอาปอกเปลือกคอมาใส่ นะครับแล้วก็คล้องแขน
ค่ะ
คือความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับในการเบิกความของแพทย์ส่วนต่างๆไม่ว่าเรื่องบินห้องนะครับ มันจะกลายเป็นคนอีกห้องด้วยและรวมกระทั่งเนี่ยนะครับเรื่องยาเรื่องการรักษาทุกอย่างมันผิดสังเกต
ค่ะ
การเบิกความเนี่ยนะครับของแพทยสภา รวมกระทั่งแพทย์โรงพยาบาลตำรวจและส่วนราชทัณฑ์อย่างที่ผมบอกว่าไม่ได้เป็นคุณอะไรเลยนั่นเนี่ย สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับผมในโดยหลักเนี่ยอยากให้คุณทักษิณได้กลับมายังประเทศไทย ความเป็นจริงเรื่องราวต่างๆนั้นเนี่ยนะครับ มันก็ฟาดฟันกันมามากแล้ว
อืม
ถ้าคุณทักษิณเนี่ยนะครับ ต้องการจะใช้ชีวิต ในประเทศไทย ก็ต้องกลับมา
ค่ะ
เพราะทันทีที่คุณทักษิณไม่กลับมาในวันที่แปด นะครับเหตุการณ์นี้นะครับในวันที่เก้าก็จะกลายเป็นคนละเรื่องหลังจากนั้นเนี่ย พรรคเพื่อไทยผมไม่รู้ว่าคุณวิ่งเธอจะเป็นหัวหน้าได้ถึงวันไหนนะ
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันต้องแบกภาระต้องตอบคำถาม เพราะเป็นคนการเมืองเนี่ยนะครับถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็ไม่มีใครไปไม่มีใครไปถาม
ค่ะ
นะครับไม่มีใครไปเกี่ยวข้อง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้น จากโดยพฤติกรรมตั้งแต่อดีตที่หายเข้าไปเนี่ยนะครับ จะนับสองครั้งหรือจะนับหนึ่งครั้งก็ร่วมๆสิบเจ็ดหรือสิบห้าปีในรอบนั้นเนี่ย
ค่ะ
มาครั้งนี้ก็สรุปความกันได้ว่า ในระยะเวลาเนี่ยนะครับ ในช่วงที่คุณทักษิณอยู่ต่างประเทศนั้น คุณทักษิณมีความแข็งแรงทางการเมืองมากที่สุด เพราะคนไทยเนี่ยจำภาพสุดท้าย ของคุณทักษิณคือการถูกยึดอำนาจ
ค่ะ
และคุณทักษิณก็บอกว่าถูกกลั่นแกล้งจากคณะยึดอำนาจ เป็นเพราะนี่นะครับคณะยึดอำนาจตั้งคตส
อืม
เกิดปรากฏการณ์ตุลาการพิวัตร
ค่ะ
แต่เมื่อคุณทักษิณกลับมานั้นเนี่ย ก็ไปสารภาพสิ้น ว่าเคารพในกระบวนการยุติธรรมยอมรับว่ากระทำความผิดจริง และบัดนี้สำนึกแห่งการกระทำนั้นแล้ว
ค่ะ
และเป็นการสารภาพต่อพระเจ้าแผ่นดิน แม้ว่าเหตุผลเนี่ยนะครับในการกลับมาอ้างว่าจะมามาเลี้ยงหลาน ขออนุญาตกลับมาเลี้ยงหลานผมแก่แล้ว แต่ว่าทุกเรื่องไม่ได้เป็นอย่างนั้นกันมาตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คุณทักษิณต้องคิดมากที่สุด แต่ผมเนี่ยค่อนข้างจะเชื่อกันไปว่า คนเราถ้าต้องการที่จะนะครับเผชิญกับชะตากรรมนะครับตามที่บอกว่าเคารพในกระบวนการยุติธรรมนั้นนะครับตัวเองไม่มีความจำเป็นจะต้องไปถึงดูไบและเนี่ยนะครับถ้าจะพบแพทย์รุ่งเช้าก็ไปได้ไม่กลัวจะห้ามอะไร
อืม
นะครับยืนยันว่าไปเอาเจ้าหน้าที่ไปด้วยก็ได้
ค่ะ
นะครับแต่ว่าทั้งหมดมันไม่ใช่เพราะองคาพยพที่ไปก็คือชุดรักษาความปลอดภัย
อืม
และก็คนทำครัว
ค่ะ
นะครับมันมองปรากฏการณ์นี่นะครับและการเติมน้ำมันนั้นมันเป็นการอธิบายเจตนาตั้งแต่ทีแรก
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเขาจะมาโพสต์ว่าเขาจะไม่กลับมาเนี่ยนะครับวงโหวตนายกเนี่ยนะครับยิ่งจะเจ๊งบงหนักเข้าไปอีกนะครับสถานการณ์โรคแทรกเต็มกันไปหมด
อืม แต่ก็โทรกลับมาอีกนะคะยังไงก็จะกลับ
โทรศัพท์โทรได้โทรได้ทุกเมื่อนะครับไอ้ประเด็นของคุณทักษิณเนี่ยอะไรก็ได้ตลอดระยะเวลาเนี่ยครับช่วงที่เคยรู้จักกันก็
ค่ะ ค่ะ
ก็มีหลากหลายตอนแต่ว่าที่ผมมองก็คือว่ามันก็พิสูจน์ได้ง่ายอยู่แล้ว
อา ค่ะ
ว่าวันจันทร์ที่แปดนี่มาหรือไม่
อา คือถ้า ถ้าฟังแบบเนี้ยหลายคนเชื่อว่าน่าจะไม่มา แล้วถ้าสมมุติว่าไม่มาจริงๆ ในส่วนศาลคุณจตุพรบอกอย่างไรก็ไม่กระทบ ศาลสั่งอยู่ดี แล้วอนาคตของลูกสาวล่ะคะ
ก็คดีของคุณอุ๊งอิ๊งก็อีกยาวไกลในทางการเมืองนั้นเนี่ยนะครับจากปรากฏการณ์เรื่องคลิปคำวินิจฉัยและถ้า
ค่ะ
คุณทักษิณเนี่ยนะครับไม่กลับมาเนี่ย
ค่ะ
การอยู่ต่างประเทศของคุณทักษิณไม่เหมือนเหมือนเมื่อช่วงสิบเจ็ดปีที่แล้วอีกต่อไป
ยังไงคะ
เพราะในช่วงสองปีที่ผ่านมานั้นคุณทักษิณจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามคุณทักษิณทำลายแนวร่วมมวลชนอารมณ์ของประชาชนที่เคยมีความศรัทธาต่อคุณทักษิณนะครับเกือบหมดสิ้นยังมีเหลืออยู่บ้าง
อืม
นะครับแต่ผมภาษาผมก็บอกว่าเกือบหมดสิ้นพี่น้องคนเสื้อแดงผมเชื่อว่าหูตาสว่าง
ค่ะ
นะครับกับคนที่เขาเอาชีวิตไปแลกให้นะครับทั้งตายเจ็บติดคุกกันระเนระนาดกันไปหมดผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นแต่บังเอิญผมฟาดกันมาก่อนที่จะกลับมากันไม่กี่วันนะครับว่านะครับว่าคุณทักษิณที่พูดถึงผู้กองธรรมนัสรู้สึกผิดที่ไว้ใจคนผิด
อืม ไว้ใจคนผิด
ผมและคนอื่นๆและประชาชนก็มีความไม่ได้ต่างกันที่มีความรู้สึกต่อตัวคุณทักษิณ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้การที่ถ้าเป็นสมัยก่อน
ค่ะ
ป่านนี้เนี่ยครับมวลชนคนเสื้อแดงนี่เต็มแหละ
อา
นะครับบรรดาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับก็ต้องร่วมจัดคึกคัก
อืม
ได้ลองดูสภาพ ผมไม่แน่ใจว่าใครจะคิดหรือไม่คิด
ค่ะ
แต่ว่าอารมณ์ที่มันคับแค้นถ้าไม่รู้จักการปล่อยวางเลย ในวันที่แข็งแรงที่สุดยังสู้ไม่ได้
ค่ะ
นะครับผมเคยเป็นหัวแถวตรงนั้นทำไมผมจะไม่รู้ว่าสถานการณ์มันอยู่ตรงไหนอย่างไร
ค่ะ
เพียงแต่ว่าถ้าไม่รู้จักการปล่อยวาง นะครับไม่รู้จักคำว่าผมพอแล้ว ไม่รู้จักกับคำว่าเสียสละให้กับประเทศชาติ นะครับมีคนเนี่ยนะครับที่เขาเอาชีวิตไปแลกให้กับตัวเองเนี่ย มันมากเกินนะครับมันมาก มากถึงมากที่สุดแล้วคนตายเป็นร้อยบาดเจ็บ สองพัน จำคุกเนี่ยครับขณะนี้ก็ยังมีอยู่
อืม
นะครับผมก็คดียังยาวเป็นหางว่าวอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้น ถ้าคุณทักษิณยังจะคิดสู้เหมือน นะครับเหมือนเมื่อ สิบยี่สิบ ปีที่ผ่านมานี้ มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ถ้าถ้ามองในมุมคิดสู้นะคะ คุณจตุพรจะสู้ในรูปแบบไหน ในรูปแบบยังคงดำรงความเป็นพรรคเพื่อไทย ภายใต้การสืบทอดอำนาจของทายาทตระกูลชินวัตร หรือคนการเมืองที่ไว้ใจได้หรือยังไงคะ เพราะวันนี้เองอ่ะคุณนพดลก็ลาออกแล้ว แล้วคนก็คาดการณ์ว่าไอ้ภาพไหลออกจากเพื่อไทยมันจะปรากฏขึ้นเรื่อย
คือผมกับคุณนพดลเนี่ยเจอด้วยความบังเอิญเนี่ยนะครับในที่หนึ่ง
ๆ ค่ะ
ผมก็ได้ยินข่าวมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วถ้าหลายหลายเดือนมาแล้วนะครับ
อ่า ค่ะ
ก็โดยส่วนตัวก็ดีกันผมก็เจอหน้าถามว่าพี่ได้ข่าวว่าจะลาออกพระบรรดานักการเมืองก็ ได้ยินแล้วก็ระแคะระคายก็เข้าหูผมเขาบอกกำลังตัดสินใจ
อืม
แต่ว่ามันก็เหมือนผมเข้าใจได้ว่าในช่วงสถานการณ์ที่มันเข้มข้นเนี่ย นะครับกำลังหัวเลี้ยวหัวต่อ ยังไม่สิ้นสงสัยนั่น ลาออกก็เดี๋ยวหาทิ้งกันนู่นนี่นั่น
อ่า
นะครับจนกระทั่งว่าเปลี่ยนผลเป็นอย่างอื่นกันไม่ได้
ค่ะ
คือเขาก็เป็นคนที่มีเกียรติแล้วก็เป็นเป็นนักเป็นนักเรียนทุนนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีฝีไม้ลายมือคนหนึ่งเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาเขาตั้งใจมานานแล้ว
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าพอมันมีสถานการณ์ เหมือนผมเนี่ยไม่พอใจกันมายาวนานกว่าจะเดินออกมาได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะ
นะครับเพราะมันมีคนตายมันมีคนเจ็บมันมีคนติดคุกอะไรกันมามากมาย กรณีของนพดลปัตมะเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แม้ว่าไม่ได้อยู่ในลายเดียวกับผมแต่ว่ารู้จักกันในฐานะที่เป็นคนการเมืองมาด้วยกัน นะครับเขาตั้งใจออกกันมาหลายเดือนแล้ว
อืม
นะครับเพียงแต่ว่ามันเพิ่ง นะครับมันเพิ่ง ได้จังหวะที่จะออกกันมาได้
มาจังหวะนี้ค่ะ
นะครับเพราะว่าเขา เป็นผู้แทนบัญชีรายชื่อลาออกก็ไม่ต้องเลือกตั้งซ่อม
ค่ะ
นะครับลำดับก็ขยับกันไป
เลื่อนลำดับ ค่ะ
เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับเขาก็รู้แล้วว่ามันมันไปยาก
อืม
ทีนี้เนี่ยครับในการสู้สนามการเลือกตั้งเนี่ย ถ้านี่นะครับในวันที่เก้าเนี่ยนะครับคุณทักษิณไม่ไปศาลเนี่ย
ค่ะ
ในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งเนี่ย นะครับขนาดนี้ลองไปลองเดินดูนะครับมันถามว่ามันอาจมันหมดเลยบอกมันมันจะไม่หมดเลย แต่ว่านี่นะครับมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ครึ่งของครั้งที่แล้วนี่ยังยากเลย
ค่ะ
นะครับครึ่งของหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด จะได้ถึงเจ็ดสิบหรือเปล่า คือการเมืองไม่ใช่เรื่องการปรามาสนะ
ค่ะ
แต่ว่าเนี่ยครับการไปอธิบาย กับประชาชนนั้นมันต้องมีความชอบธรรมอยู่ด้วย
อืม
นะครับและในส่วนของภาคประชาชนนั้นเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ว่าการพูดอะไรของแกนนำ
ค่ะ
แต่คนเนี่ยนะครับเขาเอาชีวิตเข้าไปแลกให้ นะครับและเมื่อความจริงมันปรากฏในช่วงสองปีนั้น ตอนอยู่ไกลนะมันไม่เห็นนะ นะครับว่าตัวตนเขาเป็นเช่นไรเนี่ย แต่ว่านี่นะครับวันนี้เนี่ยจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า บรรดานักต่อสู้ทั้งหลายเนี่ยยกเว้นเนี่ยนะครับไม่กี่คนที่ยังอยู่ก็อยู่กันไปเถอะไม่มีปัญหาอะไร นะครับให้เขียน Facebook ด่าก็ด่าไปนะครับไม่มีราคาค่างวดอะไรหรอก
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าโดยปรากฏการณ์นั้นเนี่ยนะครับผมก็มองว่า มันไม่มีวันจะกลับมาเหมือนเดิมอีกแล้ว
อืม
นะครับแม้ว่านี่นะครับจะ มีความพร้อมเรื่องโภคทรัพย์ แต่ว่า มันเป็นเรื่องความรู้สึก
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของความชอบธรรม นะครับว่าเมื่อความชอบธรรมมันไม่เหลืออยู่ นะครับทั้งสองส่วนปกติก็เป็นสองขาเนี่ย นะครับคนเสื้อแดงขาหนึ่งพรรคเพื่อไทยขาเนี่ย ซึ่งขณะนี้นั้นเนี่ยนะครับแต่ละขาก็ไม่มีสภาพในทางปฏิบัติ
อืม
นะครับเพราะว่า เราเองก็แลเห็นกันอย่างชัดเจนอยู่ว่า ในช่วงสองปีเนี่ยคนอารมณ์ของผู้คนมันไม่เหมือนเดิมนะ
ค่ะ
แล้วสมัยก่อนนี่นะครับโอดาหน้าด่าผมเงินยับเยินแต่ตอนหลังหลังจากนั้นไม่นานนะ
ค่ะ
นะครับผมก็ยืนซดของผมอย่างนี้
อืม
และจนกระทั่งวันนี้ก็ไม่ไม่มีเสียงอะไร ยกเว้นไอ้ขี้เถ้อบางคน นะครับกระจอกงอกง่อยนั่นก็ไม่ถือสาไอ้นั่นก็โชว์ไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับชีวิตก็ มันกระจอกงอกง่อย
อืม
ทีนี้นะครับ พอมาถึงจุดนี้เนี่ย ผมยังมองไม่เห็นว่า จะเอาความชอบธรรมอะไรไปสู้ในสนามการเลือกตั้ง
อืม
ภาพของการประกาศแลนด์สไลด์ แบบการเลือกตั้งเนี่ยนะครับปีหกหก ไม่เหลือสภาพ
อืม
นะครับจะเป็นพรรคต่ำกว่าของตัวเองที่เคยได้เนี่ยต่ำกว่าเป็นครึ่ง เอาผมยกตัวอย่างเอาสสเนี่ยนะครับที่อยู่ตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาทั้งหมด
ค่ะ
ใครจะกล้าใส่เสื้อพรรคเพื่อไทยหาเสียง
อืม
แล้วมันลามเข้าไปในส่วนในต่างๆแม้กระทั่งบรรดาพรรคร่วมเนี่ยก็เหนื่อยยากเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย เพราะแน่นอนที่สุดนั้นมันต้องรับเรื่องราวที่เขาเห็นอารมณ์ของผู้คน ลองดูอารมณ์ความไว้วางใจรัฐบาลต่ำห้า นะครับที่เหลือเป็นความไว้ใจของกองทัพจะมากนะครับจะอะไรก็แล้วแต่นะ มันมันเกือบหมด
ค่ะ
นะครับและยิ่งการเดินทัพของแม่ทัพภาคที่สอง นะครับวันนี้รั้วมหาลัยเปิดและพูดแต่ละสปีดนั้นเนี่ย มันทำให้ประชาชนเกิดความรักชาติอย่างมีนัยยะสำคัญ
กินใจค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย นะครับก็วัดอีกตัวหนึ่งในวันที่เก้า
อ่า
นะครับคุณทักษิณมานะครับผลเป็นลบก็แน่นอนที่สุดทัพก็แตก
อืม
ไม่มานะครับก็ยิ่งก็ทัพยังไงก็ต้องแตก
หนัก ค่ะ
เพียงแต่ว่านี่นะครับก็ ก็ดูว่าในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนั้น มันจะเหลืออยู่กี่ใครกี่คนเพราะว่า ถ้าทางนี้นะครับพรรคประชาชนเขาไม่ล็อกกันล่วงหน้าเอาไว้เนี่ย นะครับกับพรรคภูมิใจไทยเมื่อไม่ให้สะสมคะแนนที่ไปถึงครึ่งนั้น
อืม
ถ้าคุณทักษิณไม่มาวันที่เก้า
ค่ะ
นะครับคนจะไหลแต่ว่ามันไอ้นี่มันก็เข้าเงื่อนไขแล้วว่า
อ่า
นะครับก็ต้องรอสี่เดือน
อ่า
แต่ว่านี่นะครับ ถ้าคุณทักษิณมาแล้วผลเป็นลบนี่ก็กลายเป็นอีกข้อหนึ่งเหมือนกันก็ไม่ได้ต่างกัน
ค่ะ ค่ะ
ผมว่านี่นะครับท่วงทำนอง ที่เขาเรียกว่าควันหลงอารมณ์ค้างอารมณ์โกรธอะไรกันเนี่ยลองนึกช้าๆแต่ว่า คนที่เขาไปตายเขาไปเจ็บเขาไปติดคุกให้เนี่ยเขาทนทุกข์ทรมานขนาดไหน
อืม
นะครับเขาเจ็บทั้งกายและใจแต่จนกระทั่งเมื่อความจริงปรากฏนั้นเนี่ย นะครับอารมณ์ความรู้สึกคุณทักษิณมีความรู้สึกขนาดนี้แค่นั้น
อืม
แต่คนที่เขาไปตายไปเจ็บไปติดคุกให้เนี่ย
ค่ะ
นะครับเขาจะทุกข์ทนทรมานขนาดไหน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราอาจจะมีความรู้สึกความเจ็บของตัวเอง แต่ไม่รู้ว่าความเจ็บของคนอื่นนั้นเนี่ย มันมีมากนะครับดังนั้นอย่างไรก็ตาม คือถ้าไม่ปล่อยวางมันก็จบกันโดยสภาพ
อืม
แล้วก็ท้ายที่สุดนะครับจิตก็จะตกกันตามลำดับ
ค่ะ
นะครับผมไม่มีอะไรจะแนะนำหรอกแต่ผมบอกว่า ต้องรู้จักคำว่าพอบ้าง
อืม
นะครับการแข่งขันจบแล้วรู้แพ้รู้ชนะรู้ไป
ค่ะ
เวลาคุณชนะเขาเนี่ยนะครับคุณก็เห็นกันอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับวันที่คุณแพ้คุณก็ต้องยอมรับดิ
อืม
วันที่คุณชนะคนอื่นที่แพ้เขาก็ยอมรับ
ค่ะ
นะครับบ้านเมืองมันจะได้เดินต่อไปได้
ค่ะ
นะครับแต่ผมก็ดูปรากฏการณ์แล้วเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้น นะครับพรรคในในสายไทยรักไทยพลังประชาชนจนกระทั่งพรรคเพื่อไทยที่มันอยู่ได้นานนะเพราะตัวคุณทักษิณอยู่นอก
ค่ะ
นะครับนี่แต่คุณทักษิณอยู่ในเนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นตอนนั้นมาเนี่ย นะครับสถานการณ์ไม่ใช่เป็นอย่างนี้
อืม